มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เอาเฮ้ย นี่เจ้าเป็นผู้ใดนี่
จื่อหม่อมฉันบ่ได้บอกเพคะพระองค์ สนมเอกเพคะ
อีสนมโลกกินเอง บางอาจมาหัวนั่งหัวขวนเทียบเคียงเรา เอ๊ะ เจ้าฟ้าแดด นี่เจ้าได้ยินข่าวยังมาคือเราหรือไม่
ข่าวหยังท่านเชียงเหงียน
กับข่าวที่ว่าองค์พ่อพญาขอม เพิ่นสิจัดบุญบั้งไฟคือจั่งทุกปี แต่ว่าปีนี้เพิ่นสิจัดยิ่งใหญ่แล้วก็พิเศษกว่าทุกปีเว้ย
พิเศษแบบไหนท่านเชียงเหงียน
ปีนี้ หากว่าบั้งไฟผู้ใดขึ้นสูงแล้วก็ขึ้นโดนที่สุด องค์พ่อพญาขอมสิมอบรางวัลใหญ่ให้ นั่นก็คือนางไอ เอาไปเป็นเมียเว้ย
<laughs>
เอา
พอดีละ เฮาเป็นโสดมาหลายหลายปีแล้ว เฮาก็สิได้เมียบัดนี้ล่ะ
นี่แสดงว่าเจ้าสิแข่งกับเราแม่นบ่ สนมเสนามาทั้งหลายเอ้ย ที่เราสั่งให้พวกเจ้าไปจัดเตรียมบั้งไฟ แล้วก็ขบวนฟ้อนสวยๆงามๆ พวกเจ้าเฮ็ดมาฮอดไสแล้ว
เรียบร้อยแล้วพระองค์ รับรองถึง 3 มื้อ 3 คืนบ่ลงแน่นอนพระองค์
<laughs> เนี่ยบอกนี้เราคือเมือง
<laughs> โอ๊ย
ดี ดีมาก
มือ
อ้าว ใส่แล้ว
โอ้ย เพคะพระองค์ ส่วนขบวนฟ้อนหม่อมฉันจัดการเตรียมเรียบร้อยแล้วเพคะพระองค์ คัดเอาแต่คนสวยๆ งามๆ ตรงๆ ไปเลยเพคะ
เออ นั่น
ดี ดีมาก กูบอกมึงตรงๆ เลย
<laughs> ว่าแล้วว่าอย่าใส่มาอยู่นำกันวะ
บั้งไฟเมืองเชียงเหนือของผมบ่เคยแพ้แก่ผู้ใด รับรองว่าปีนี้พวกเขาต้องได้ชัยชนะมาอย่างแน่นอนเว้ย
เฒ่าเสี้ยงยังก็ขี้คุยแท้
หลายขนาดแล้วเนาะ
เว้าเรื่องแข่งบั้งไฟน่ะ เฮาก้าวไปบ่แพ้ไผกันละบ้า นี่ สนมนอกสนมในเสนาอามาตย์ พวกเจ้าได้ยินแล้วไป
ได้ยินแล้วเพคะพระองค์
พวกเจ้าน่ะ เตรียมสิ่งเตรียมของกันพร้อมแล้วไป ฮะ บั้งไฟที่เราสั่งพวกเจ้าไว้น่ะ เฮ็ดแล้วไป
บ่ต้องเป็นห่วงเลยนะเพคะพระองค์เพคะ พวกหม่อมฉันน่ะ
อัน <laughs> บอกว่าอย่าใส่มาอยู่นำกัน
เออ
เออ
ดีมาก
เขาบอกเย้า
ดีมาก ยังวะ
ยังก่อนนั่งรับดิ
เย้าพอดีมาก
ดีมาก
คุยใส่มาเองแน่
เออ มันต้องคุยไปแล้วว่ามัน
งานเลย
ดีมากบังไฟเฮ้าน่ะบ่แพ้เส้นอย่างที่กันละวะ
หาซีกูต่อ200,000เอาละเอาละ นี่ก็ใกล้ฮอดมือเดินทางแล้วให้พวกเจ้าไปจัดเตรียมข้าวของในการเดินทางโดยเฉพาะข้าวปลาอาหารใหญ่ขาดเพราะพวกเราต้องใช้เวลาเดินทางหลายมื้อหลายเว้นซะเหลือเกินไปไปกันได้
สมองก็มาทำงานครับ
3-2กันลองดู
<laughs> ยังบ่ทันได้แล้วจู
โอ้ได้คือพ่อวะ วันเวลามาหอดแล้ว บุญใหญ่ทั้งเมืองของ ฟ้าแดดจอมฝีมือสาคือทั่วเมืองบ้าน บังไฟแสนบังไฟล้านบ่มีไผสิมาทอ บังไฟตือนั่นบ่ขอท่าดอกสู่เมือง ความสามารถครบเครื่องเรื่องแต่งบังไฟสูง ออกมาออกมา ไปงานใดคนมุงแหนนอแพ่นกัน ภาษาหยังในวันนี้เมืองฟ้าแดดเฮามี แต่ทางใดเด้อทิน ถ้าเบิ่งเด้อคนต้องสาเด้อตึงตึง เฮาชิงใด แม่นไอทำไว้นวลนางโอ้ย ละนาม ไปเอาเสนาอามาสนมนอกสนมใน เดินทางกัน แปะ แปะ
แปะ
ไป แปะ
พี่น้องเอ๋ย บัดนี้สมมุติว่ามาฮอดแล้ว15 ค่ำเดือน6ตามที่ทางพระองค์
กูบ่นอนดอกกูสิท่าเบิ่งฉากนี้
ตามที่ทางพญาของนัดหมายเอาไว้ มีบั้งไฟหลายบ้านหลายเมืองเข้ามาห่วม
บ่นอนดอกกูจะเบิ่งฉากนี้
ชาวเมืองของคึกคืนในมือ
อีหลีเลย
รับรอง
แข่งขันเสมอ
มีอะไรแปลกๆใหม่ๆ
ชาตินี้นำพาพี่น้อง
ว่าบ่คือเก่าจักมื้อน่ะเอา
มาเที่ยวบุญบั้งไฟในเทื่อของ
ไปเลยได้
อีกชาติหนึ่งเด้อพวกเรา
มึงนำหวยท่านเด้อ
คอยว่าเล่นบ่คือเก่าจักมือดอกแต่มึงเด้อ
บ่หาไปถามกันอยู่เทิงพุ่นได้ป่ะฮอดไสหรอกเกาะอย่า อย่า
ฮอดใส่ละเกาะ
อืม ฮอดไสแล้วพะนะ
ฮอดในเมืองดิ
อืม อ้าวทางนั้นกับบ่ทางนั้น
อีหลีเด้อแต่เบิ่งเด้อเสียหายว่าบ่คือเขาจักมือเอาโลด
บ่คือเก่าดอก
เอาตามไอ้ไปว่าไปละ
แต่ละมื้อแต่ละเว้นหน้างานแหม แล้วแต่สิคิดความเว้าได้เด้ อีหลี
เอามาเด้
บ่ข่อยบ่ทันสวงเจอข่อยนำบ่ได้
อฉากหกเด้อฉากฟินาเล่
ข่อยเสกสวงกัน
ติ
ข่อยไข่อยู่
ก็ครบกันเบิดสุขุสุข
แม่นบ่
ละบุญบังไฟมาถึงแล้วเสียงแซวแซว
อกหักสแต็กเหล่าขาว
ไทยบ้านมวน
ยอดเขาเดี๋ยวยอดเขา
มีขบวนแห่ฟ้อนย่อย้อนดอกมวน
อกหักดู
ติ
ลา
เสียงแหบดู
ย
ติ
ทั้งเมืองน้องและอายได้มาห่วม
ตาคน
นั่นล่ะเป็นเมืองหยังก่อเมืองฟ้าแดดว่าตินั่นล่ะบอกว่าอย่าจะไปตากแดดดูหลาย
ประเพณี เหลียวเบิ่งดูเทวี
จะเมื่อเพิ่นหนักชื่อนานอแตก
พี่นี่น้อดีใจล้น
ดีใจ
ไปอุตส่าห์มาว่าเด้
สุ่มคนหาเก่าสุ่มคนเมาฟ้อนแอนฟังเสียงพินเสียงแคนสุ่มกองเงา
มันเป็นเสียงนี่เห็นไหม
ศพแหงเลยวะ
กองชื่นใจให้ดอกมวลยิน
ศพแหงเลยรู้สึกอยู่
อีสานเฮาบ่สิ้น
เจ้าฟ้าแตก
คำว่าดอกคำขัง
ซึ่งยิ้วกันมาทันทีเลย
ฮีตของโบราณยัง
เรียบปากรวบๆ
น้ำลายแตกปากกันมาทันทีเลย
บ่เสื่อมหายมาลาย
ห้าวไป
อยากสมอยากเสียว
ใด บ่เสื่อมหาย
ข่อยเมื่อบาดก้อนไก่ข่อยสิบูดไว้ในรถ
บ่เสื่อมหาย
ไก่
ข่อยซื้อไก่กับหมูมาให้ลูกข่อยไว้มันแล้วแล้วเนาะ
มาลาย
ข่อยเมื่อบาดก่อน
เอาไปตลาดนัดสิ
เดี๋ยว
เฮวี
อ๋อ
ไอ้คำ
เสด็จ
ไก่ข่อยสิบูดตัวที่หน้ารถน่ะ
ตอนนี้ขบวนแห่บั้งไฟ หลายเมืองมาหอดหน้าประตูเมือง
ตลาดนัดไสมื้อนี้
นะ
เฮาเราได้เดี๋ยวนี้
ตลาดนัดไส
อุ้ยเสียงดังอึกกระทึกเข้ามาถึงในพระ
โยตัด
โอ้
ราชวังเลยไหมคะ
ทางเฮียนแม่โดมนี่
เห็นคนฟ้อนชาวเมืองฟ้อนแอฟ้อนแอน
เดี๋ยวชุดเป็นน้ำยาโดมบ่
เอาติ
โอ้ยพี่ก็ดีอกดีใจเหลือเกิน
ขี้เขาไปตะเหิงวะ
ดีใจตื่นเต้นคือพี่บ่ล่ะเทวีฮะ
อยู่ซื่อก็บ่เป็นละบัด
ดีใจนะสิเพคะเสด็จพี่บุญบั้งไฟนี่ปีหนึ่งมีหนเดียวเท่านั้นนะเพคะเสด็จพี่
เจ้าเมียบ้านอยู่ติเขา 5 โมงเด้ 5โมงเช้าเด้อมื้ออื่นน่ะ
แน่นอนว่าชาวบ้านชาวเมืองนี่
ยังหามึงสอบ
แม่น
เขาก็ต้องรอคอย
ซ้อม
คือบ่ลงกลุ่ม
โอกาสนี้เป็นที่แน่นอนล่ะเพคะ
ใส่ดนตรี
เรายัง
และที่สำคัญ
ลำ
ซ้อมรำ
นะเพคะเสด็จพี่งานใหญ่ของเขาในมือนี้
เอาบ่ฮอดฉากเข้าดอก
ก็คือการหาคู่ครองให้กับลูกไอ้ข้ามของเฮานั่นนะเพคะ
เป็นหยังสิบ่ฮอด
ฉากซี่หุ่นไหม
เสด็จพี่
ไอ้คำนะลูก
หาโมงเช้า
ตื่นเต้นดีใจแน่บ่
ก็จีมาห้องก็ได้ก็จะเกือบเที่ยงก็จะกินข้าวเก่า
ที่สิได้พระสวามีในอนาคตข้างหน้า
บ่ายโมงก็จะสิสอบ
พี่สายา
หาโมงเช้าผู้ใดก็พานะเขากินข้าวกัน
พี่ผาแดงสิมาบ่ บ่มาดอกพระธิดาแต่ว่าคันเพิ่นมาอีหลีนี่
สิ ไม่
เขาบอก 5
ว่าสแต็กเราแตกนั่น
ถ้าหากว่าบั้งไฟ
โมงกับ 5 โมง
กินข้าวก็ต้องนะหมอ
ชนะนี่ เฮาสิเฮ็ดจังใดล่ะพระองค์โอ้เฮาสิจังใดพระองค์
ว่าเป็นโรคกระเพาะอาหารมันจะเป็นโรคปอด ก็ต้องกินข้าวก่อน
เฮาสิเฮ็ดจังใดล่ะพระธิดา
มาซ้อมลำ
เป็นโรคกระเพาะ
หม่อมฉันน่ะก็บ่สบายใจเลยเด้เพคะ
เออ
เพิ่งกินเขาให้เป็นโรคปอด
ในตอนนี
ส่วน
้ ไอ้คำแสนอาจอันหันใจสั่นเบาบ่คอ
บ่ยากเลยล่ะ มันได้คว้างแล้วมันก็อันนี้ดอก
มองเห็นเพียงเบามันอุกเอาอังพระไทย
มันเข้ากันแล้ว
ไม่บอกกันเลย
คันบังไฟผาแดงสู่เมืองอื่น
พอได้สอบใส่กันมื้อนี้ล่ะ
ไม่
บ่ได้
มันบอกว่าไรเดี๋ยวค่อยมันจำล็อกจำอะไรได้
แพ้คน
มันบอกไรกูจะห่วงอยู่
ผิดหวัง
อยากจะเห็นหน้ากันแล้วก็เว้าบ่ออกนี่แหละ
เดี๋ยวมันหันมา
บ่ใคร
ยังเกาะ
เดี๋ยวมันหันมาหากูพอเสียได้
ความสำบายของเทพทองเฮ็ดหยังบ่มีได้
แค่เวทีกูโตไปโตมัน
บ่ละ
ใหญ่เนาะ
แห้งขึ้นไปใจมันเต้นทั้งอยากเห็น
เดี๋ยว
ไว้หน้าพี่
ขับรถนี่เขาบอกผู้เดียว กูเป็นผีบ้านี่แหละ
สาธุเด้อ
นั่งบอกได้ล็อกผู้เดียว กูก็เป็นเสี่ยงเหียนแท่นมึงกูเป็นป้าเดียแท่นมึงคือกัน
ให้บังไฟไอสนะมือนี้คงดีแท้
เออ
ไม่ฉากแล้ว
มึงไงบ่มาไปว่าเป็นตัน
ดังประสงค์
เส้นเงินน้ำจอละ
โอ้ยเด้นอ
ก็เว้าอยู่ผู้เดียวนั่น
โอ้ยนาโอ้ยนอ
แม่นหยัง
เออบ่ยากดอก
โอ้ยละ
เขาเสียงเหียนเสียงบ่ออกก็เลยว่าสิถามอยู่
ไปเช็คอย่างเดียวกับพี่ข้างโลก
พงจักเป็กบ่สิว่าสิล่ะ
พี่สายใยพี่สนมจ๋า
พระอมไม่น่าอมวะ
ไอ้ข้ามาแล้วนี้
เออ นี่สนม
ต้องคงกับปล่อยไปตามเวรตามกรรม
นี่สนมชนะมัด
น้ำขิงบ่ไหมคะพง
ตามบุญเพวาสนา
ก่อนอื่นเฮาว่า
คงสิเฮ็ดหยังหลายไปกว่านี้บ่ได้ดอกพี่สายใย
นี่อย่าอมอย่าอมวะ ไม่อมจังไรเนี่ย
แต่สิบอกความจริงว่าไอ้คำมีหยังกับพี่ผาแดงก็บ่ได้
วันนี้เราพกขี่ม้าแห่งกันมานำกัน
ก็ได้แต่ว่า
มื่อนี้รู้สึกว่าเสียงแบบเสียงแหงเสียเหลือเกินเนอะ
เท่านั้นแหละพี่สายใย
อีขี่ม้าแห่งทิศเก่า
มันเล่นได้บ่เนาะ
โอ้ยมันสุบสิบที่ยังกันโดดแต่ลูกเอ้ย
ทำไม
มันเล่นได้บ่เนาะเมื่อเฮามันเล่นได้บ่เนาะมันบ่ได้
โมโม โมโมโมจากล้อง
โอ้ยไป
ฮะ
โมโมจากล้อง
เว้าซุบซิบซุบซิบหลวงพ่อว่าให้พ่อยินน้ำเลยเป็นลูก
กินจิมาแหงบ่
ท่านก็บอกไปท่านยัน
จังใดก็บ่ต้องห่วงดอกไอ้คำ
วันนี้บ้าอมขี่ม้าแห่ง
จังใดไอ้คำก็ต้องได้
ไปบ่อมขี้ไม้หยังก็ว่าไป
องค์ไส้ไอ้เมือง
เอ้า
ขี้แมวก็ว่าไปยัง
ไอ้คนหนึ่งเป็นพระสวามีแน่นอนนะลูก
กินทันทีหายทันใดเลยเลย
เขาอมน้ำไม่แต่ขี้หมู
ท่านอมา ตอนนี้ขบวนบั้งไฟแต่ละหัวเมืองพร้อมกันหรือยังเหรอ
เป็นหน่อย
ถ้าพร้อมแล้วเชิญแห่เข้ามาได้เลยไป
แต่เด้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  ไปแม่ ไปเต็งไปเต็งไปเต็งเต็งไป
เออ
อุ้ยมาขอบแล้วเพคะเสด็จพี่
เออเออ
ว่าที่โท ขบวนบั้งไฟแต่ละบ้านแต่ละเมือง
ไปแม่เฮียไป
สวยงามยิ่งใหญ่ทุกๆเมืองเลยตัวนี่แม่
บอกไฟเมืองนี่บอกไฟเมืองนี่ขึ้นบักสูงเลยไหมคะพระองค์
จังสี่นะแม่มันจังสมหน้าสมตาเมืองพญาขอมเฮาเนาะเทวี
ไงผมไปแล้วผมละ
โอ้
บอกไฟเมืองนี่ขึ้นบักสูง
ปลัดขิกกะใหญ่เว้ยเฮ้ย บ่ธรรมดาเว้ยเมืองนี่ เมืองเชียงเหียนและเมืองฟ้าแดดแม่นบ่
เออ สองสาม
โอ้ สำหรับเมืองเชียงเหียนและเมืองฟ้าแดด ซึ่งเป็นเมืองหน้าเมืองลุ่งเมืองหยาง ซึ่งเป็นเมืองหน้าเมืองลุ่งของไอ้คำ
แม่นอยู่พระองค์
หวังว่าทั้งสองเมืองนี่สิบ่มาชิงชัยแข่งบั้งไฟของไอ้คำดอกเนาะท่านเนาะ
เฮ้ยมันคือว่าหมาสิวะ
โอ้ย
เอากูถามว่าจะมาไฟมาแต่ไก่อย่างเงี้ยง่ายคือมูกันหลับว่าโอ๊ย
เอาเลยไหมคะ
เอาออกมาเลย
เบาซื้อเมืองเดี๋ยวของนะ
บังไฟเตรียมมาแล้วโอ้เมืองฝ่ายใดเตรียมมาแล้ว
บ่เป็นหยังดอกพระองค์เอาบังสันก็ได้
เมื่อนี่นะ เตรียมตัวมา
ว้าว
โอ้ยเนาะ
ท่านเสียงเหียนท่านฟ้าแดง
เออ
จะไหนหลานไอ้คำผู้นี้ก็เป็นหลานของพวกท่าน พวกท่านแห่บั้งไฟมาในมือนี้นี่ให้มาจุดตามประเพณีกันแล้วกันเด้อท่านเด้อ
สนมแข่งกับมีอยู่ดอก
เออสนมกับอืดบ่อยากพูดแต่พวกงามโดยเฉพาะสนมสามหมู่งามกว่าหมู่
ใช่ตาแล้วเลยบอก
เฮีย แต่พวกงามบ่เอาเนี่ยอีก
ตามนั้นเอา
เออเอาตามนั้นละ ขบวนบั้งไฟแต่ละขบวนเราขอตัดสินกันแล้วกันนะ บ่มีขบวนไหนชนะเราขอให้เราให้ขบวนทั้งสามขบวนนี้เสมอกันกันแล้วกันเด้อ ใช่ล่ะเจ้าเมืองผาโพ
เอารถพระองค์เอารถ
ท่านนั้นมาเอาเลยเอาเลยพระองค์
เอาผาแดงอยู่ใส่
เรียนเอาเองหมด มากูสิเต้นให้
อุ้ยนี่
ผาแดงมาอยู่พระเจ้าค่ะ
เออ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เออ โอ้ย
นี่บ่เท่าผาแดง
กลัวมึงยังหยับไปทางพุ่นถอกกลัว
โอ้หน้าตาล่อเราเอากันเนาะ
โอ้ รออีหลีไปคะ
เออรอพอสู่พอพญาขอมหรอกว่ะ
เออ
อะเอาจังสี่ก็แล้วกัน เราขอท้าท่านก็แล้วกันท่านผาแดง
เออ
เราขอท้าแข่งบั้งไฟกับท่าน
อืม
ถ้าบั้งไฟของท้าวผาแดงชนะบั้งไฟพอพญาขอมได้
ถามพอพญาขอมรับไปลอยไหมใช่ไหมแนะนำแน่พระองค์
เราก็สิยกไอ้คำให้เป็นรางวัลให้เป็นเมียของท้าวผาแดงทันทีแต่ว่าถ้าบั้งไฟของท้าวผาแดงแพ้บั้งไฟเรา
หน้าผากเหี่ยวแล้วพระองค์
ทุกอย่างก็ถือว่าโมฆะนะท่านผาแดง
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตกลงตามนั้นพระเจ้าค่ะ